เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งภูเบิ่งเขา รถแล่นขึ้นจนว่าสิไหลออกปากแล้วล่ะ พู้นน่ะเบิ่งดู
โรงเตี๊ยมบ่
อยู่ลึกลึกพู้นเรือนคน
อ๋อไม่ทำ
บ่แม่น
มีแต่เขา
ไปอีกบ่
เขาสูงจ้า
อิหยังอะ นั่นไงอาชูมาคาเฟ่
เขาสูง
โรงเรียน
ทางขึ้นบ่เป็นไปแท้วะ
ระเบียงเมา
เบิ่งดูพี่น้อง
<laughs> น่ะ
ฮะ
ทางขึ้นหม้องใดบ่เป็นไป
ต้นอะโวคาโดหลายหลายกับทุเรียนค่ะ
ไปได้อยู่ โอ้ฝนมาพอดีก็เลยสวยนะ บ่แม่นพู้นบ่
สวยงามมากค่ะ
ระเบียงเมา แม่นครับ
เบิ่งดู อยู่หุบเขาโอ้จนว่าหูอื้อแล้วล่ะพี่น้อง
ฮะ
หูอื้อแล้วสิเขาเจ้าคือขึ้นเฮ็ดได้หวานี่
เนาะ
เบิ่งแหน่
พู้นน่ะพู้นน่ะ
พู้นน่ะพู้นน่ะเบิ่งเขาดู
ไปโลดแด้พู้นน่ะ
พู้นลงลึกลึกโอ้บินโดรนโดรนบินเนาะ
ลมมาบ่ได้แล้วฝนตกมา
พู้นน่ะ อยู่สูงสูง
สวยเนาะพู้นน่ะ
เขาเจ้าคือมาเฮ็ดได้วะ
โอ้บ้านหลังนี้
หมู่บ้าน
แม่นดีจังวะ อ๋อเป็นคาเฟตั่ว เขาเฮ็ด
บรรยากาศบ่น่าอยู่ <laughs> เป็นหยังค่อยบ่น่าอยู่ คันย่างนี่บ่ไหวแท้ค่ะ
มีฮอดวัดป่า
พู้น
วัดป่าเกษม
เบิ่งโชเฟอร์พาไป โชเฟอร์หัวแดง นัก อั่น หยังเกาะ นักอั่น
สำรวจ
สำรวจภูเขา เอา เดี๋ยวนี้สำรวจบ่ได้บินบ่ได้โดรน
มันได้สอดออกไป
มันฝน
ตำบลไหนอะ เอ้ยบ่ได้เบิ่งเนี่ย
เบิ่งดูพี่น้อง
อ้าง
อ้อเบิ่ง
บ้านสามเหลี่ยมเออ
บ้านกันฝนอย่างชั้นดีเด้อ
เป็นเขาเจ้ามาอยู่ได้จั่งใด
น่ะ
โอ้วิวงามเนาะ
น่ะตอนพายุเข้ามันยังบ่ดังตึ้มตั้มตึ้มตั้ม
อืม แม่นบ่
เออ
เป็นตาย้านเนาะ
แม่นพังไปหมดแล้ว
ป๊าดเบิ่งภูเขาเป็น
มันทะลุออกไปได้
เขาหัวโล้น
หนู ทะลุออกไปได้เลย
บ่รู้บ่
เนี่ยระเบียงเมา
ไม่
เอากับเบิ่ง
โอ้
สวยเลย
เออ
ยไสล่ะ
เจอเดี๋ยวมา
อืมมาจอดถ่ายรูปจะเข้า
ป๊าด
เออ
ถ่ายรูป
เอากระจกลงเด้อ
บ่มีคนมาดอก
เอากระจกลง
ป๊าดเบิ่งดูพี่น้อง
หมู่บ้านเลยบ่
มึงโอ้ยยายอืม
ข้างๆมันจอดได้บ่
โอ้ ฝนฝนมาแล้ว
เออ
รับลงมาจั่งถ่ายแล้วกัน
อื้อ
สวยนะ
อืม
พู้นน่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฝนมาแล้ว
เดี๋ยวด้วย
เวลาระเบียงเมา
อืมต้นหยัง
พูดอะ
ได้จักนาทีแล้ว สองนาที ป๊าดหูอื้อแล้วพี่น้อง ขึ้นสูงหลาย
สูงคัก
ปัดโธ่ ภูเรือบ่แม่นต่ำต่ำเนาะ
เจ้าก็บ่เฮ็ด
อั่น มาประชุมบ่ได้ขึ้นมาปานนี้
ฮะพ่อตา ซุพ่อตาย่างขึ้นย่างลงนี่มันจะบ่รถมันดีบ่คิดบ่
เออเราก็
ให้เบิ่งพระเอกฉันดู
หมู่บ้าน อะเวอะโวคาโด
อวยมาดูพระเอก
เอ้า บ่แม่น
เพิ่นให้เบิ่งพระเอก
โอ้ยแม่งเอากล้องหลังมาถ่าย
เออ เอา
ผู้ใดพ่อตาวะ
เออ
หันหน้ามาแหน่พ่อตา เสียใหญ่
พระเอก เบิ่งดู
อ๋อบ่เสียน้อยเด้อเสียใหญ่เด้
พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาโลด
ทาง
ทางขึ้นอิหยัง สิไปหยังเกาะ
ระเบียงเมา
ระเบียงเมาว่าซั้น
บ่
บ่แม่น
ลูกว่า
ว่าจะเมาหรอกว่าจะเมาเลยหากคนแล้ว
อยู่ทางพู้นบ่ติ
ฮากพู้นเดะนี่บ่แม่นเมาซื่อซื่อเดะระเบียง
ระเบียงระเบียงหากคนแล้ว
ระเบียงเมา
กาแฟห้อยขา
หึ
แฟนฉัน
ไม่มันอ้อม
ระเบียงเมาอยู่
กาแฟห้อยขาไหม
อีกร้อยเมตร
อ๋อคือสวยจังวะ
แฟนฉัน
สวยเนอะ
อืมเป็นเต้านี่ไหม
หม้องตั้งเต็นท์คักคักตั่วหนิ
เป็นตากางเต็นท์ดีนะ
สิมากางเต็นท์อยู่หน้าหนาวอ่ะ
นั่นน่ะ
เนี่ยมองเขา
มาเหรอ
เออ
กางเต็นท์
ใช่ไหม
แกตุมุกกินไม่อยู่เลย
เบิ่งดู
เออเนาะ
สวยว่ะ
คนไหม
ระเบียงเมาว่าซั้นลูกสิพาไป
อันนี้
บ่แม่นเมาดอก ฮากแท้แท้ ฮากแท้แท้ล่ะพี่
ระเบียง
ร้อยเมตร
น้องหูอื้อบ่ทันคืนอยู่
ฝนฝนฝนมา
หายใจออกตั่ว
สูงหลายสูงคัก
แม่หายใจออกเบิ่งตั่ว มันสิเซาบ่
หายออกอยู่ใจน่ะแต่ว่ามันหูอื้อ
กลืนน้ำลาย บางคนพากันขึ้นมา
พู้นน่ะ
แสดงว่ามันเลี้ยวทางนี้ได้เดะนี่
ฮะ
เลี้ยวลงทางนี้ได้บ่
พู้นน่ะ
น่าจะได้นะ
เขาเจ้าก็ขึ้นมาหลายอยู่ค่ะ
นั่นเด้วัดเห็นบ่น่ะ
อันนี้
ป๊าด เบิ่งดูพี่น้องพู้นน่ะ
มันก็ลงไปนี่แหละอันนี้เขาอ้อมซื่อๆเขาลงไปวัดดิ
ซันจีดีอยู่พี้
มันสิลงไปวัดอิหยัง
ฮะ
ซันจีดีอยู่
บ่ล่ะมันภูเขาคันลงไปมันไปพู้นตั่ว
มันต้องมีทาง
เพิ่นเอิ้น
กระท่อมอุ๊ย
ระเบียงเมาว่าซั้นพี่
มันแหม
ไม่สวย
น้อง
ทางลงไปนี่หา
จัง
พู้นน่ะหม้องถ่ายรูป
วัดนี่ ทางไปลงไปหาวัดต้องมี
โอ้ ซุมมอเตอร์ไซค์นี่มันวิบากสุดทนเลยเนาะนี่
อือ
นั่นน่ะ
ขึ้นมานี่
โอ้คนมาหลายเด้อน่ะพู้นน่ะ
คนมานี่น่ะมันเป็นกระแส
กระแฉเหมือนกระชือไหมถ้าถอยหลังลงนี่
บ่แม่นธรรมดาเด้อ
ลงจอดเดะบ่แม่นลง
เอ้า